ทริปนี้แนะนำมากๆสำหรับคนไม่เคยมานะคะ สิ่งแรกเลย ถ้ามาที่นี่ควรจะพกร่มใส่หมวกกันแดดค่ะ จะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว แดดแรง แต่ว่าถึงอากาศจะร้อนแรงแสบผิวแค่ไหน ก็ไม่สามารถลดความตั้งใจของเราลงได้ค่ะ เนื่องจากว่าอภินิหารของตาไข่กับแอดค่อนข้างจะสัมผัสได้กันเลยทีเดียวค่ะบนบ้านเรื่องยอดขายต่างๆก็สมหวังดังใจนะคะ รอบนี้เลยตั้งใจมากบุกมาถึงที่เพื่อมาแก้บนนั่นเองล่ะค่ะ บริเวณด้านนอกของตัววัดก็จะมีทั้งชาวไทยคนพุทธผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาต่อแถวบริเวณจุดคัดกรองเพื่อเข้าไปในวัดอยู่กันจำนวนมากค่ะและพอเข้ามาภายในบริเวณวัดเราก็จะได้เจอกับเจดีย์สีทองตั้งสวยสง่ารายล้อมไปด้วยสวนหย่อมสวยๆนะคะ มีหุ่นไก่ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ที่เป็นของแก้บนวางเรียงรายเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในช่วงที่แอดไปถึงที่วัดเนี่ยก็จะมีงานทอดกฐินสามัคคียกช่อฟ้าอุโบสถปิดทองลูกนิมิตด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไปร่วมบุญกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันนะคะ ในเรื่องของการแก้บนค่ะ เพราะว่าของแก้บนเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่หุ่นไก่เท่านั้นค่ะ ยังมีของแก้บนต่างๆ อย่างเช่นของกิน ของเล่น เสื้อผ้า รวมไปถึงการแก้บนด้วยการจุดประทัดด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งแอดเองเนี่ยก็แก้บนแบบเต็มทุกรูปแบบเลยค่ะ ส่วนราคาก็คือเหมารวมกับการจุดประทัดไปเลย โดยแอดไปอุดหนุนที่ร้านที่ชื่อว่าเพชรอุไรมินิมาร์ทค่ะ ก็ช่วยกันโปรโมทกันเลยแล้วกันนะคะ ส่วนใครถ้าบอกว่าอยากแก้บนแต่ว่าไม่สะดวกที่จะลงทางใต้ ก็สามารถแก้บนผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ ราคาการแก้บนรวมประทัดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งถ้าหากจะแยกค่าใช้จ่ายก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นถุงแก้บนนะคะ เป็นของที่เอามาแก้บนเนี่ยก็จะตกถุงละ สามร้อย บาท ซึ่งราคาที่เหลือก็คือเป็นราคาของการจุดประทัดนั่นเองค่ะ โดยแอดเองนะคะเลือกประทัด หนึ่งแสน นัดค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาของไปถวายไอ้ไข่กันค่ะ ซึ่งในถุงที่ถืออยู่ก็คือของแก้บนที่ทางร้านเนี่ยจัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะ เอาไปถวายที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ เรียงให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปบอกกล่าวตาไข่กันค่ะไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการไหว้ขอพรแล้วก็แก้บนไอ้ไข่หรือว่าตาไข่นั่นเองนะคะ จะเป็นรูปไม้แกะสลัก ลักษณะเป็นเด็กชายอายุประมาณสักสิบขวบ แต่ที่นี่นะคะก็ไม่ได้มีแค่รูปปั้นรูปเดียว มีเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะว่าอยากจะขอพรกับรูปปั้นอันไหนบ้าง ตามมาด้วยการสวดมนต์ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วก็สวดบทคาถาของตาไข่ค่ะจากนั้นก็บอกกล่าวว่าลูกชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ขอน้อมบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีหลวงปู่ทวดและครูบาอาจารย์ที่ลูกเคารพนับถือนะคะ และก็รวมไปถึงตาไข่แห่งวัดเจดีย์แห่งนี้ด้วย วันนี้ลูกตั้งใจนำของมาถวายตาไข่เพื่อขอแก้บนในเรื่องของยอดขายหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ พร้อมขอจุดประทัด หนึ่งพัน นัด ขอให้การบนบานครั้งนี้ขาดจากกันนับตั้งแต่บัดนี้ด้วยเทิน อธิษฐานเสร็จก็ไปจุดประทัดค่ะ โดยจะมีคนของทางร้านเนี่ยค่ะนำไปจุดในเตาเผาให้นะคะ เพราะว่ามีเรื่องของการลดโลกร้อน หรือว่าการลดฝุ่นควันมลพิษต่างๆนะคะ เขาก็จะนำเอาเลขที่ห่างประทัดมาให้เราแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเลขแบบนี้ก็ไปส่องกันนะคะ ว่าจะออกหรือเปล่าส่วนถ้าเราพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารของตาไข่หรือว่าไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์แห่งนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าทุกทั่วสารทิศเลยค่ะ ต่างไปกราบไหว้สักการะบูชาบนบานขอเลขต่างๆนะคะ จนเกิดดราม่าเรื่องของลิขสิทธิ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งความเชื่อที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ไอ้ไข่เนี่ยก็คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดเจดีย์ ไอ้ไข่ก็คือวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงพ่อทวดนั่นเองค่ะ หรือว่าหลวงปู่ทวด เมื่อหลวงปู่ทวดเนี่ยธุดงค์มาถึงวัดร้างแห่งนี้ และก็รับรู้ด้วยญาณบารมีของท่านนะคะ ว่าที่เนี่ยมีทรัพย์สินโบราณฝังอยู่ จึงอยากให้มีวิญญาณดวงนี้เฝ้าดูแลรักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน แต่บางตำนานเนี่ยค่ะก็บอกว่าไอ้ไข่อะก็คือเด็กลูกชาวบ้านแถวนั้นที่วิ่งเล่นอยู่ในวัดตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ต่อมาเด็กคนนี้ประสบอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิต วิญญาณของเด็กคนนี้ก็เลยยังผูกพัน และก็อยู่กับวัด และก็สถิตที่วัดแห่งนี้ตลอดมานั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือตำนานนะคะ ทำให้ชาวบ้านและก็ผู้ที่ศรัทธาต่างพากันมาขอพร ในเรื่องโชคลาภค้าขาย ซึ่งแน่นอนค่ะ ขอไปแล้วก็สมหวังดังใจก็เลยมาแก้บนบานศาลกล่าวกันที่นี่แหละค่ะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งหากเราจะพูดถึงวิธีการแก้บนนะคะ ก็อย่างที่แอดทำนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีการจุดธูปสามดอก สวดคาถาบูชาข้างต้น แล้วก็ขอพรให้ใจเนี่ยต้องแน่วแน่ แนะนำว่าต้องขอทีละเรื่องนะคะ บอกกล่าวให้ชัดเจนว่าถ้าอยากจะขอให้รวยเนี่ยอยากได้รวยอ่ะเดือนละสักกี่บาทสักเท่าไหร่กัน ส่วนของแก้บนที่คนนิยมนะคะ ซึ่งแอดอาจจะถ่ายรูปมาไม่ค่อยชัดเจน ก็อาจจะมีปูนปั้นรูปไก่ เพราะว่าเชื่อกันว่าไอ้ไข่เนี่ยชอบ แล้วก็มีการจุดประทัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความลุล่วงหรือว่าเลิกงามยามดีนะคะ กลองยาวแก้บนก็ได้ค่ะ โดยมักจะแสดงในวันอังคารและวันเสาร์ ของเล่นเด็กผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นชุดทหารตำรวจหนังสติ๊ก รวมไปถึงน้ำแดงและก็ขนมเปี๊ยะด้วยค่ะ สรุปเนี่ยก่อนที่เราจะไปขอบนบานศาลกล่าวไอ้ไข่เนี่ย ของที่นำไปให้ไอ้ไข่เนี่ยสามารถซื้อได้หน้าวัดเจดีย์เลยนะคะ ราคาไม่ได้บวกแพงเวอร์ สินค้าบางอย่างเนี่ยไปหาซื้อที่หน้าวัดอาจจะถูกกว่าที่เราเตรียมไว้เองด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าจะถามจำนวนเงินที่จะเตรียมไปเนี่ยก็อาจจะเตรียมไว้สัก ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็ดีค่ะ กันขาดกันเผื่อกันเหลือนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นทริปของ sanhadee นะคะที่เดินทางไปกราบสักการะตาไข่แห่งวัดเจดีย์แห่งนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะไปก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ค่ะ แล้วก็เตรียมของบนบานไปเองก็ได้นะคะ ถ้าสะดวกใจ แต่ถ้าไม่สะดวกแนะนำหน้าวัดเลยค่ะ สะดวกที่สุดแล้วล่ะค่ะ